เอ้ย กูคงได้ไปเรียนในเมืองว่ะโคตรสบายเลย
ทำไม เรียนอยู่นี่ก็ดีอยู่แล้ว ใช่ไหมโอ๊ต
พ่อ ผมอยากไปเรียนในเมืองอ่ะ
ไม่ไหวหรอก พ่อไม่มีเงินส่งเรียนหรอกลูก
มึง คือกูไม่ได้ไปเรียนในเมืองแล้วอะ
เรียนอยู่นี่ก็ดีอยู่แล้ว ไม่เห็นต้องย้ายเลย ใกล้บ้านเราดี ลองมองดูดิ ชีวิตที่ดีของเองคืออะไร ลองคิดดีๆดิเพื่อน
กลับมาแล้วครับ